รถซื้อแข่งอะมันจะแรงได้ยังไง ไม่ได้มีคันใหม่ก็แค่ยืมแม่มา
เอ๊ะ ปอร์เช่หายไปไหนนะ อยู่นี่นี่เอง ว่าแต่กลิ่นอะไรตุตุอะนายตดเหรอ
ตดว่าตดบออะไรของเธอกลิ่นขยะในถังขยะต่างหากล่ะ
แล้วทำไมนายไม่ทิ้งขยะในถังขยะให้ดีเล่า เอามาทิ้งข้างนอกถังทำไม
ก็ถังขยะมันเต็มแล้วนี่ ฉันขี้เกียจเอาออกไปทิ้งด้วย
งั้นเราลองหาซื้ออุปกรณ์ลดปริมาณขยะดูไหม
ก็ดีเหมือนกัน ถ้าเธอหาได้ก็ช่วยบอกฉันด้วยล่ะ
ได้เลย ปอร์เช่มาดูนี่สิ
ทำเริ่มมีอับขยะได้ยากอย่างที่คิดหนึ่งเริ่มจากสร้างส่วนแผ่นหน้าสัมผัสก่อน โดยวัสดุทำมาจากเหล็กทั้งหมดเพื่อความแข็งแรง สามสร้างส่วนที่เป็นที่ยึดกับถังขยะ โดยใช้เหล็กกลมดัดให้เท่ากับความกว้างและโค้งของถังขยะ สามเชื่อมไปอีกด้านของการโยกด้วยเหล็กกลวง เพื่อสำหรับทำเป็นที่จับ สี่เชื่อมแผ่นหน้าสัมผัสกับท่อเหล็กกลวงสองท่อน ปลายอีกด้านของท่อเหล็กประกอบเข้ากับด้านโยกโดยให้สามารถหมุนได้ เพื่อให้กดด้านโยกขึ้นลงในขณะบีบอัดขยะ ขั้นตอนเพียงแค่นี้ก็สามารถทำได้ง่ายๆ เรามาลองใช้กันดีกว่า
เธอให้รู้ในใจฉันนั้นมีแค่เธอคนเดียว ไม่ต้องการสิ่งใด นานแค่ไหน
โห น่าสนใจสุดๆ เรามาลองทำกันดูไหม
จัดไป
2 hours later.
เย้ในที่สุดก็เสร็จสักที
ดูสิเนี่ย ประโยชน์ของมันก็มีตั้งเยอะตั้งแยะ 1. ลดปัญหาขยะล้นถัง 2. เพิ่มช่องว่างในถังขยะ แล้วก็อีกอย่างเรายังได้เรียนรู้หลักการของคานด้วยนะ
โหยดีสุดๆ รูนี้ทำมาตั้งนานแล้ว
จริงจ้า ฉันขอบคุณเธอมากนะที่แนะนำเครื่องบีบอัดขยะให้นะ
ไม่เป็นไร ฉันเต็มใจใช่ แล้วก็เธอน่ะสามารถช่วยลดปัญหาขยะเต็มถังได้นะด้วยการที่เธอเอาของที่สามารถมารีไซเคิลได้เนี่ยนำกลับมาใช้ใหม่สิ
จริงด้วย โอเค ฉันจะลองไปปรับใช้ดูนะ
เยี่ยมเลย ฉันจะรอดู แล้วก็เธอก็สามารถนำวิธีนี้เนี่ยไปแชร์ให้กับเพื่อนๆของเธอได้นะ เอามาร่วมด้วยช่วยกันรักษาโลกของเรากันเถอะ